สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ หนูรัตน์ณชา อาจารย์บ้วนบางปะม้ามารายงานตัวคุณผู้ชมค่ะ เกษตร society 11:10 น.โดยประมาณค่ะ
แหมถึงว่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าหนูถึงเวลาเราก็ต้องมารายงานตัวกันถูกต้องเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมถ้าหากว่าจะอนุญาตให้เราเข้าบ้านท่านผู้ชมก็จะต้องเปิดเครื่องรับนะฮะ
รายงานตัว <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
Spring News เปิดแช่ไว้เลยทั้งวันครับเพราะว่าจะมีเรื่องราวสาระ
ค่ะ
รายการต่างๆหลากหลายจริงๆนะฮะ
ตลอดทั้งวันเลย ค่ะ
แล้วก็หนูรัตน์ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า คนเราเนี่ยนะ จะวัดความสามารถความอดทน ก็คือในยามยาก
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าในยามยากเนี่ยหนูว่าเกษตรกรตอนนี้ ใครอยู่ในภาวะที่อยู่ในยามยาก
ตอนนี้ถ้าเห็นตะ
นะนี่ผมพยายามแย้มตัวยอยักษ์นะ
<laughs> ตอนนี้ ราคายางค่ะ
โอ้โหหนูเป็น
นะคะ
สาวใต้ด้วยเลย <laughs> รีบคุยเรื่องยาง
<laughs> มีปัญหาใช่ค่ะ ตอนนี้เกษตรกรมีปัญหาในเรื่องของราคายางที่ตกต่ำ
ใช่ ครับตอนนี้
แต่ว่าหนูว่าก็เป็นมานานแล้วนะคะ <laughs> ตกมานานแล้วนะคะ
แต่ว่า คือมันเค
ค่ะ
ยตกมาก
ค่ะจะ
แล้วก็ขึ้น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 ไปพอขึ้นไปแล้วก็มาทรงๆอยู่ระยะแต่ระยะนี้รู้สึกมันจะวูบลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ โอ
นะฮะ
้
แต่พูดตรงๆนะ ถ้าราคาประมาณอย่างนี้เนี่ย
ค่ะอาจารย์
ไม่ควรจะดูได้แล้ว คือเกษตรกรแย่แล้วนะฮะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เมื่อในขณะนี้มันกำลังแย่เราเองก็จะต้องพยายามหาทางช่วยกัน ก็คือว่าในระดับสูง จะคิดอ่านยังไงซึ่งเรายังไม่อยากแตะตรงนี้นะ
ค่ะ
ในระดับกระสู่ตัวเกษตรกรเองคือสิ่งที่เราอยากจะแนะนำในเบื้องต้นนะ ก็มันมีวิธีการช่วยตัวเองก่อนในระยะแรกก็คือว่า จากที่เราเคยต้องจ้างเขากรีดยางเนี่ย
ค่ะอาจารย์
วันนี้มันยามยาก เรารับจ้างตัวเองได้ไหม
กรีดเอง
เราไปกรีดเองได้ไหมนะฮะนี่แนวทางที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าแทนที่เราได้เงิน100 บาทเราจ่ายเขา50เราได้50คราวนี้เราก็ เอาไอ้50ที่เคยจ่ายเขานะมาให้ตัวเราเอง
ก็ได้เต็มๆเลย
ก็ได้เต็มๆไปนะฮะก็อาจจะพอได้ประการต่อมาก็คือว่า
ค่ะ
ในพื้นที่สวนยางเนี่ย เราจะทำอะไรได้มั่ง เช่นถ้ายางยังเล็ก
ค่ะอาจารย์
แน่นอนที่สุดยังไม่ได้กรีดอันนี้ก็คงยังไม่มีปัญหาเรื่องราคาเราก็ต้องปลูกพืชแซม
ค่ะ
แต่ถ้ายางใหญ่แล้วกรีดแล้ว ท่านก็อาจจะต้องทำโรงเรือนเพาะเห็ดได้ไหม ทำอาชีพเสริม
เสริมไปค่ะ
เพาะเห็ดได้ไหม
อืม
เราใช้พื้นที่เลี้ยงแพะได้ไหมซึ่งเขาทำกันนะตอนนี้นะฮะแต่ว่าเราก็จะต้องลงทุนอีกนิดหน่อยว่าด้วยการที่กันไม่ให้ไปเดือดร้อนต้นยาง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราเลี้ยงผึ้งได้ไหม หนูอาจจะงงนะพอบอกเลี้ยงผึ้ง
แล้วมันจะ
เอาน้ำหวานที่ไหน
เขาเรียก <chuckles> ไปส่งผลกระทบอะไรกับต้นยางเขาหรือเปล่าคะอาจารย์ไม่เลยนะคะ
ไม่เลย เลี้ยงผึ้งเนี่ยนะเขาก็จะผึ้งเนี่ยก็จะไปได้ต่อมน้ำหวานจากที่ใบนะใบยางจะมีนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งใบยางที่มันร่วงลงมาเนี่ย
อืม
เราเก็บใบยางเนี่ยคุณแม่บ้านเอาไปทำดอกไม้ประดิษฐ์
โอ
ได้ไหมเคยเห็นใช่ไหม
้ ค่ะ
ดอกไม้ประดิษฐ์จากใบยางนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำยางที่มีที่ว่าราคามันตกเนี่ย
ค่ะ
นะเราไปฝึกอบรมซะหน่อยที่ศูนย์ต่างๆนะฮะแล้วเราก็เอามาทำตุ๊กตาตัวเล็ก
อืมเอามาแปรรูปต่อยอด
ๆใช่อันนี้คือในยามยากนะ
ผลิตภัณฑ์ ค่ะ
มีบางคนเขาบอกว่าเอากล้วยไม้เนี่ย นะฮะไปปลูกเลี้ยงในสวนยาง
อืม
มันคือท่านด้านในเนี่ยมันจะล่มไปหน่อย
ได้ไหมคะ อืม
นะฮะแต่ถ้าผลิตแบบไม่เอาดอกนะ
ค่ะอาจารย์
ผลิตเพื่อจะเอาต้นแล้วก็ขายต้นเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ว่าทำได้ คือสรุปแล้วง่ายๆว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในยามยากเนี่ยอย่าอยู่นิ่งๆ อะไรพอทำได้ทำไปก่อนแต่ในส่วนที่เราจะเจรจาให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ย อันนั้นก็ว่าไปว่าที่จริงในวงการยางก็ถือว่ามีการวางระบบตลาดไว้ค่อนข้างดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องไปขุดหาให้เจอว่า
อืม
อะไรเป็นเหตุทำให้ยางเนี่ย ร่วงได้ขนาดนี้ซึ่งไม่ควรเป็น
นะคะ ค่ะก็เอาใจช่วยด้วยนะคะเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางพาราก็ให้มีราคาที่ดีขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกก็นำผลิตภัณฑ์มาแปรรูปมาต่อยอดนะคะนั่นแหละค่ะเป็นอาชีพเสริมได้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาดูในเรื่องของการปลูกมิกกี้เมาส์ค่ะเป็นยังไงนะคะติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงที่2นะคะสำหรับใครที่ชอบดูการ์ตูนมิกกี้เมาส์อาจารย์ต้องนึก
มิกกี้เมาส์
ใช่ค่ะ
ก็คือหนูนะแต่ว่าหนูที่ธรรมดาเป็นสัตว์ที่คน
<chuckles> ค่ะ
รังเกียจนะเพราะมันชอบกัด
อ้าว ค่ะ
ที่มันต้องกัดเพราะว่าถ้าไม่กัดแล้วฟันมันจะยื่นมาค้ำ
อืมโอ้
มันก็เลยต้องกัดต้องแทะ
อ๋อ
มันนี่คือเหตุผลของหนูเขานะ
อ้าวเหรอคะ
แล้วแพร่พันธุ์เร็วมาก
อืม
เนี่ยเวลาหนูขับรถผ่านไปข้างทางนะบางแห่งนะ
ค่ะ
เขาขายหนูย่างอ่ะหนูนานะ
โอ้โฮ
ไปบอกว่าขอซื้อหนูไม่ได้นะ
<chuckles> แต่อันนั้นรับประทานได้ <chuckles>
เขาบอกเขาไม่ได้ขายหนูเขาขายมิกกี้เมาส์
ว้านะคะก็คือหนูใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้ที่เรากำลังจะพูดถึง
ค่ะ
มันเป็นต้นไม้
เป็นต้นไม้
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นมิกกี้เมาส์
ค่ะ อืม
หลายคนปลูกแล้วบอกมันไม่ค่อยออกดอก
ค่ะ
มันเป็นไงมันเป็นไม่ออกดอกสักที มันก็เรื่องง่ายๆ
<chuckles>
มิกกี้เมาส์มันเป็นไม้พุ่มขนาดกลางเนาะ
ค่ะ
แล้วเวลาหนูปลูกเนี่ยหนูต้องปลูกให้อยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
ได้รับแดดทั้งวัน
อืมเขาชอบแดดใช่ไหมคะ
เป็นต้นไม้ที่อึดทรหดอดทนแล้งฉันก็ออกได้อยู่ได้นะออกดอกดี
อดทน <chuckles> ค่ะ
นะฝนมาฉันก็อยู่ไหว แต่ว่าปัญหาก็คือว่าถ้าจะให้สวยจริงๆเนี่ยมันต้องตัดแต่งทรงพุ่มนิดหน่อย
อืม
นะครับ ทีนี้ที่คนเข้าใจผิดกันเยอะ นะฮะว่าโอ้ดอกมันสวย
ค่ะ
ดอกสีแดงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
หนูจะเข้าใจว่า
ออกมาทีมันก็แบบบะแดงสวยเลยนะคะอาจารย์
แดงพรึดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และไอ้ตรงกลางเมล็ดเนี่ยนะ
สีดำๆ
ก็เป็นสีดำ ก็เหมือนจมูกมิกกี้เมาส์พอดีเลยใช่ไหมเขาก็เลยเรียกมิกกี้เมาส์
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
แต่ความจริงเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ที่เราเห็นแดงๆเนี่ยมันไม่ใช่ดอกนะ
อ้าวเป็นอะไรคะอาจารย์
มันเป็นกลีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยง
คืออย่างนี้
แล้วดอกมันอยู่ตรงไหนล่ะคะอาจารย์
ดอกไม้เนี่ยนะหนูปกติเนี่ยหนูเคยเห็นดอกกุหลาบไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลาก่อนจะบานเนี่ยมันจะมีเขียวๆหุ้มใช่ไหม ตอนที่เป็นดอกตูมอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอบานแล้วเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกกลีบเลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็จึงมีกลีบดอก พอมีกลีบดอกแล้วข้างในเนี่ยจึงจะมีเกสร
อ๋อ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับไอ้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะมันเป็นว่า ไอ้กลีบดอกจริงๆเนี่ยมันเป็นสีเหลือง
ค่ะ
แล้วมันก็ร่วงไปรวดเร็ว
อ้าวเลย
เพราะฉะนั้นไอ้กลีบเลี้ยงที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ท้ายสุดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น สีแดง
โอ้หลายคนเข้าใจผิด <chuckles>
เราก็เลยเห็นมันออกดอกมาเนี่ย
ค่ะ
สวยไปหมด
อาจารย์แล้วเราจะทำไงให้ดอกเขาสวยอย่างงี้นานๆนะคะอาจารย์
นี่ไงแดดจะจัด
อ๋อ
ใส่ปุ๋ย12 24 12ตอนช่วงที่ต้นสมบูรณ์นะ
อืม ค่ะ
เราใส่ปุ๋ย12 24 12นะโหดอกจะออกมาเยอะเลย
อืม
นะฮะ
แต่เห็นเขาทนทานนี่เขามีโรคไหมคะอาจารย์
น้อยมาก
โอ้น้อยนะคะ
เท่าที่อาจารย์ปลูกมานะ
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นโรคภัยไข้เจ็บของมิกกี้เมาส์
<chuckles> ค่ะ
มันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่ง
ค่ะ
โรคลืมบำรุง
ลืมบำรุง
ลืมบำรุงก็คือไม่ใส่ปุ๋ยเลย <laughs> นะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าไม่ตัดแต่งทรงให้เลยมันก็จะแตกเลื้อยเฟื้อยไปทรงก็อาจจะไม่สวย
<chuckles> ค่ะ อ๋ออืม ระเกะระกะไปเลย
ถ้ามีการตัดแต่งบ้างเนี่ยก็จะสวยดีแล้วหนูก็เอาเมล็ดน่ะ
ค่ะ อืม
ไปเพาะ ก็จะได้ต้นใหม่
อ๋อ
ไอ้ไม้อย่างนี้ก็จะเรียกว่าไม้แปลก
ค่ะ
นะฮะ ที่เราหยิบยกต้นไม้พวกนี้มาคุยกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าตามคำแนะนำของท่านผู้ชมที่ ติดต่อไปที่ผมเนี่ยนะบอกว่าในหนึ่งวันนี้อยากจะให้มีต้นไม้อะไรสักต้นหนึ่งมาคุยกันในรายการนะฮะนี่เราก็ตอบสนองให้วันนี้เอามิกกี้เมาส์นำเลย
น่ารักด้วย
เพราะเราเป็นพวกเด็กชอบดูการ์ตูน
<laughs> ซึ่งเขาก็ปลูกง่ายทนทานสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลก็
แล้วจริงๆนะ
ปลูกง่ายค่ะ
คนที่มีความเครียด
ค่ะอาจารย์
เอาสมองไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ย
<chuckles>
ไปหาต้นไม้มาเป็นเพื่อนสักต้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ขยายพันธุ์ต้นไม้นะปักชำติดตาต่อกิ่งเพาะเมล็ด
ค่ะ
แล้วนานไปจะมีลูกมีหลานเต็มบ้านเลยแล้วขายได้ด้วยนะ
นะคะก็ทำเองก็มีความสุขอยู่กับต้นไม้ไปนะคะอาจารย์เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมีเรื่องของต้นขนุนค่ะซึ่งมีผลออกมานี่แหละค่ะแต่ว่าดำแล้วก็ร่วงหล่นเป็นเพราะอะไรนะคะจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรติดตามช่วงหน้ากันค่ะ
อ๋อ ครับ ใช่
กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อค่ะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อาจารย์ค่ะแฟนๆรายการถามมาเยอะมาก
หนูพูดถึงขนุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนุนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้นะถ้าหนูขับรถไปริมทางนะ
ค่ะ
บางคนเขามีไม้มาขายนะ ไอ้ไม้ที่เขาขายเนี่ยถามว่าไม้อะไร
ค่ะ
ไม้ขนุน
ไม้ขนุน
บอกเอาไปทำป้ายชื่อบ้านใช่ไหมื
อ ม
บ้านหนูรัตน์ณัชชาทำไมเขาใช้ไม้ขนุน
ค่ะ
คนไทยเชื่อเรื่องมงคล
อ๋อ
บอกว่าเนี่ยถ้าตั้งชื่อบ้านนี้เนี่ยจะมีคนมาหนุนเนื่องหนุนให้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ บ้านหนูก็มีปลูกหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คนโบราณบอกให้ปลูก
คุณแม่ปลูกหน้าบ้านเลย
ดีมากเลยนี่แสดงว่าใจกล้าแต่บางคนปลูกหลังบ้านเขาบอกจะได้มีคนหนุนเนื่องความจริงนะหน้าบ้านได้หลังบ้านได้ขอให้เป็นว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องอยู่ในจุดที่มีการระบายน้ำดี
ค่ะ
แต่แม้จะหน้าบ้านหลังบ้านถ้าไปปลูกขนุนแล้วไปอยู่ในที่น้ำมันขังไปรวมกันตรงนั้นนะ
อืม อืม
ขนุนเนี่ยจะไม่อยู่กับเรา
โอ้อาจารย์แล้วอย่างบางต้น
เขาจะต้องเสียชีวิต
ใช่ไหมคะตายไปเลย
เขาไม่ชอบน้ำขัง
อ๋อ บางต้นมีลูกออกมาแล้ว
ลูกเล็กๆเน่าดำใช่ไหม
แล้วมันร่วงดำไปหมดเลยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
มันป่วยอะสิ
ป่วย ตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอคะ
มันเป็นโรค คือขนุนเนี่ยแปลกมากเลย
ค่ะอาจารย์
โรคที่สำคัญของขนุนนะ
ค่ะ
คือโรคผลอ่อนขนุนเน่า
ผลอ่อนขนุนเน่าก็คือผลร่วงเล็กๆนี่ใช่ไหมคะ
ชื่อฝรั่งเนี่ย influence of jackfruit
อ๋อค่ะ
ขนุนนี่คือ jackfruit นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลามันเน่าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นดวงสีดำๆแต่ความจริงเนี่ยถ้าคนทั่วไปอาจจะบอกว่าดูมันดำๆท่านผู้ชมครับแท้ที่จริงแล้วมันจะมีอาการทั้งดำทั้งเป็นสีน้ำตาลอ่อนอันนั้นก็เป็นคนละเชื้อเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยนะจะเป็นราดำ
ค่ะ
ที่เวลาเป็นแล้วเนี่ยมันจะฟู นี่ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นปั๊บ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรกับเขาเราก็เลยปล่อยเขาไว้อย่างนั้น
ค่ะ
พอปล่อยเขาไว้อย่างนั้นมันก็มีแมลงหวี่มาตอมพอแมลงหวี่มาตอม นะแมลงหวี่ก็ไปตอมลูกอื่นอีก มันก็จะมีสปอร์เชื้อราติดไปกับขาแมลงหวี่ พอมันติดไปกับขาของแมลงหวี่มันไปตอมลูกอื่น
อืม ค่ะ
มันก็เอาสปอร์ของเชื้อเนี่ย ไปที่ลูกอื่น
ไปติดลูกอื่นโอ
แล้วก็ล้มก็พัดสปอร์เชื้อปลิวไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการนะ
อืม
พอขนุนออกลูกเล็กๆหนูเอาถุงกระดาษอะ
ค่ะอาจารย์
ห่อเลย
โอ้
ห่อหุ้มไว้เลย
ตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยนะคะ
ตั้งแต่ลูกเล็กๆ
ค่ะ
พอเริ่มลูกใหญ่แล้วโรคนี้แปลกไม่เป็น
อืม
มันเป็นเฉพาะลูกเล็ก นะฮะทีนี้เจอลูกเน่า
ค่ะ
ถุงพลาสติกมาใส่ไปสวมมือไว้
อืม
เข้าไปแล้วก็ปลิด พอปลิดเสร็จปั๊บเรียบร้อยก็เอาลูดปากถุงมาผูกปาก
ค่ะ
เอาไปทำลายเลยอย่าปล่อยไว้นะ
โอ้
และถ้าปล่อยไว้บนต้นก็ปล่อยให้ร่วงอยู่โคนต้นอีกต่างหากเชื้อราก็ปลิวโอ้โหปลิวกันว่อ้นไปหมด
<chuckles> โอ แพร่กันไปเลย
ถ้านึกไม่ออก
ค่ะอาจารย์
ว่างๆเนี่ย มีขนมปังแล้วปล่อยให้ขึ้นราเนี่ย
ค่ะ
ลองเคาะดูนะ
โอ
จะเห็น้ว่าไอ้ที่ฟุ้งกระจายนั่นนะ
ดำๆฟุ้งๆเลยนะคะ
แล้วราตัวเนี้ยนะฮะก็คือราที่เป็นเฉพาะขนุนลูกเล็ก
อืม โอ้ แล้วลูกใหญ่อะคะบางคนเขาก็บอกว่ามีลักษณะมันลูกมันเจาะๆอ๋อ
คนละอย่าง ลูกใหญ่ ไอ้นี่ส่วนมากหนอนเจาะ มันจะมีหนอนเนี่ยเจาะเพราะฉะนั้นปกติขนุนเนี่ยลูกเล็กเราห่อถุงกระดาษไอ้ถุงพับถั่วทอดไอ้ไข่ถั่วทอดนะเนาะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ <chuckles>
หุ้มไว้
ค่ะ
เลยเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอลูกเริ่มโต หนูก็ต้องใช้ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยเลยค่ะ
สวมเลย
พลาสติกได้ไหมคะ
ถุงพลาสติกก็ได้
ถุงพลาสติก ค่ะ
นะฮะแต่ว่าควรจะตัดก้น
ให้เขาระบายหน่อย
นะฮะ ให้ระบาย
<chuckles>
แล้วหุ้มไว้เลยหุ้มเนี่ยมันดีหลายอย่าง
ค่ะ
หนึ่งกันหนอน สองกันแมงกระสอบ
ค่ะ มันแล้วมันไม่ลอดเข้าไปเหรอคะอาจารย์
รู้จักไหมแมงกระสอบ
แมงอะไรคะ <chuckles>
พวกแมงกระสอบเนี่ยมันจะมาระยะโพลเพลสองขาถือกระสอบมาด้วยนะแล้วมันจะมาขโมยขนุนเรานะ
อ๋อ <laughs> อ๋อค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้น
อันนี้อันตราย <chuckles>
อันตรายแต่จริงๆตัดก้นข้างล่างมันก็ไม่รอดโดยธรรมชาติมันอะไรมันเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะเอาละค่ะนี่ก็การปลูกขนุนนั่นเองนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะมีคำถามก็ส่งกันเข้ามาเลยนะคะทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนค่ะวันนี้หนูรัตน์ชาอาจารย์บ้วนบางปะม้าลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ความยากจน ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา